สวัสดีครับเดี๋ยวนี้ผมพาดูรถเข้าใหม่กันนะครับผมเป็นตัว Camry Hybrid นะครับผมเป็น All New นะเป็นโฉม All New เป็นตัว Hybrid นะครับผม ให้เห็นสภาพตอนเราเข้ามาเลยนะครับผมตัวนี้มีสลูปด้วยนะเท่ๆนะครับเดี๋ยวพาดูกันนะครับผม นี่นะครับด้านหน้าเนาะ นะครับอันนี้สวยมากนะด้านหน้านี่คือสัญลักษณ์ Hybrid นะครับโลโก้เป็นสีฟ้าเนาะและ Hybrid แล้วก็มีเส้นโครเมียมนะครับสวยๆเลยนะครับกระจังหน้าเป็นสีเทานะครับอันนี้บอกเลยว่า สีแบบเนี้ยสะอาดมากๆนะฝุ่นเกาะเล็กๆน้อยๆเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ LED นะครับมีไฟตัดหมอกให้นะครับลิ้นหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับริ้วรอยตอนเอาเข้ามานี่ก็เห็นมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนะนี่นะครับ อาจจะมีขูดมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับผมนี่ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์นะครับให้นะครับผมนะครับเป็นตัวไฮบริดเริ่มต้นนะตัวนี้นะครับโครงสร้างด้านข้างนี่ถือว่าสวยเลยนะครับสวยๆนะครับ นะครับผม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวให้นะครับผมนี่นะครับสัญลักษณ์ไฮบริดมีให้นะครับผม ล้อขอบ 17 นะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ นะครับยางมิชลินให้มาให้ไปเลยนะครับผม นี่นะครับสวยๆนะครับ มาดูโครงสร้างด้านข้างก็ถือว่าสวยนะครับคราวนี้พูดได้เต็มปากว่าเป็น แคมรี่โฉมสปอร์ตซีดานเลยนะโลกนี้สวยมากนะครับโฉมนี้นะครับที่จับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับเปิดดู นะครับภายในเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับผมมีที่วางแขนให้นะครับที่วางแขนก็จะมีนี่ด้วยนะครับ ที่วางแก้วให้นะครับ สวยๆนะนุ่มนวลนะครับเบาะนุ่มนั่งสบายนะครับแคมรี่แน่นอนนะครับมีแอร์หลังให้นะครับผมแล้วก็มี ลายไม้เป็นสีลายแบบว่า ไม้หินอ่อนเนาะสวยๆเลยนะครับกว้างขวางนั่งสบายครับแคมรี่นะครับ นะแล้วก็ตรงประตูนี่ก็จะมีที่บังแดดให้นะครับดึงขึ้นมาได้เลยนะครับหรูหรานะครับตัวไฮบริดตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้มี การไอหน้าจอพับเบาะนะครับตัวนี้ตัวเริ่มต้นเนาะราคาเบาๆนะเดี๋ยวผมบอกราคาท้ายคลิปนะครับ มาดูโครงสร้างจากทางด้านหลังกันบ้างนะครับสวยๆเลยนะครับผมสปอร์ตซีดานของจริงนะรุ่นนี้นะโฉมนี้นะครับไฟเป็นไฟหลังเป็น Full LED ครับได้ Full ไฟ Full LED ให้นะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังใน 4 จุดเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับด้านหลังนะครับความปลอดภัยสุดยอดมากนะครับผม ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์แคมรี่นี่ก็จะเป็นสีโครเมียมเลยนะครับเป็น ทั้งชุดเลยนะเป็นชุดโครเมียมเลยนะครับผมโลโก้นะครับ สีฟ้าแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ไฮบริดเนาะแล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะครับผมเดี๋ยวดูในนี่กันว่าให้อะไรมาบ้างนะ ในภายในห้องเก็บของนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโช้คอย่างดีนะโช้คอย่างดีนะครับผม ที่บังความร้อนอะไรมีหมดนะครับผม แล้วก็ ที่เก็บของคือกว้างขวางมากนะ อันนี้บอกเลยนะว่ากระเป๋าเดินทาง2อันใหญ่ๆสามารถใส่ได้นะครับแล้วความสูงก็เพียงพอด้วยนะครับถุงกล้องถุงกอล์ฟใส่ได้เสริมเข้าไปอีกนะครับลึกมากนะด้านข้างเนี่ยนะครับเก็บของได้เยอะจริงๆนะครับแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะแบตเตอรี่สตาร์ทรถนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้อะไรมาบ้างนะ นี่นะครับแม่ลงแม่แลนนะครับอุปกรณ์เปลี่ยนล้อมีให้ครบหมดนะครับผม มียางอะไหล่ล้ออะไหล่ให้นะครับล้ออะไหล่ก็เป็นล้อแม็กลายเดียวกับที่เราใส่อยู่เลยนะเป็นลายเดียวกันเลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าไปไหนมาไหนแล้วก็เกิดยางแตกยางรั่วยางแตกนะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับล้อแม็กก็จะเป็นลายเดียวกันเลยดูไม่ออกเลยนะครับมีไฟให้นะครับ ไฟสองป้ายทะเบียนไฟในรถก็มีให้นะนี่ไฟในห้องเก็บของก็มีให้นะครับผมแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนั้นนะ นะครับอยู่ใต้เบาะนะครับ นะครับก็สวยๆนะครับ ไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ตรงนี้นะไฟเบรกดวงที่3แล้วก็จะมีไล่ฟงไล่ฝ้านะครับกระจกติดฟงติดฟิล์มเรียบร้อยหมดนะครับผม นะครับ โครงสร้างอีกด้านหนึ่งนะครับสวยๆนะครับผมโครงสร้างอีกข้างนึงก็สวยนะครับ รถคันนี้สีสวยมากแลกเกอร์ยังสวยอยู่เลยนะครับรถเข้ามาใหม่ๆแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวพาดูภายในกันหน่อยนะครับผม นี่กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับเป็น โครเมียมแบบนี้นะครับ ครับคันนี้มี blind spot ให้นะ blind spot มีให้มีการแจ้งเตือนนะครับมุมอับนะครับก็จะเห็นที่ blind spot มองที่จ้องก้อย กระจกมองข้างได้เลยนะครับผม นะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะ ครับมีระบบ central lock แล้วก็มี memory seat นะจะไอ้ memory สองจุดนะ2จุดนะครับผมอันนี้ได้2คนจำได้2คนนะครับผมนะครับ ส่วนตรงนี้จะมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับเป็นรถเข้าใหม่เนาะนะครับยังมีโครงเปื้อนอยู่นะครับผมเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าสีดำทั้งคู่นะครับผมเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับนี่ครับมีที่ปรับเบาะมีที่ด้านหลังนะถ้าลูกค้าเดินทางไกลเนาะก็ปรับด้านหลังได้นะครับแก้เมื่อยนะสมัยก่อนต้องเอาหมอนมารองนะแต่รุ่นนี้เขาทำมาให้ละ นะครับกดด้านหลังได้เลยนะครับมันจะเป็นการเป่าลมนะครับดันทรงด้านหลังเราทำให้ไม่เมื่อยเนาะ นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับเปิดฝาน้ำมันเปิดท้ายรถนะครับโหมดการลื่นสไลด์นะ แล้วก็กุญแจเป็น push start นะครับผมพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ต multifunction ซ้ายขวาเลยนะครับผมแล้วก็มีลายไม้หินอ่อนอีกแล้วครับสวยๆเนาะนะครับ คันนี้ไม่ได้มี paddle shift นะพวงมาลัยไม่ได้เอามีนี่หว่า นะครับพวงมาลัยเป็น paddle shift นะครับบวกลบได้ที่พวงมาลัยด้วยนะ สองเกียร์นะแล้วก็มีหน้าจอเรือนไมล์นะครับมีหน้าจอที่ต้นตรงกลางนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องของ แบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับการ ความจำของ ระดับแบตเตอรี่จะขึ้นตรงนี้ได้ด้วยนะครับบอกให้แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นส่วนของความเร็วเนาะ นะครับคันนี้เลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ120,000นะถือว่าน้อยนะสำหรับ รถใช้งานนะครับรถหน่วยงานปลดระวางอย่างนี้เนาะนะครับเขาเข้าศูนย์ตามระยะนะครับเช็คระยะทุก 10,000 โลเลยนะครับผมอุปกรณ์หรือว่าอะไรอะไรก็จะได้ของ มือหนึ่งมาเลยนะครับผมนะครับจากศูนย์เนาะ นะครับหน้าจอนะครับหน้าจอกาเป็นระบบสัมผัสนะครับเชื่อต่อ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับAndroid Auto Apple CarPlay นะครับ แต่ว่า Android Auto Apple CarPlay อาจจะต้องเสียบสายนะครับ แต่บลูทูธสามารถต่อได้เลยเนาะ แล้วก็แอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับอิสระเอ้ยเป็น Dual Zone นะครับเป็นออโต้แบบ Dual Zone ตรงนี้ก็จะเป็น จอแสดงผลแอร์นะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ wireless charge นะครับมีมาให้นะครับผม แล้วไฟ 12 โวลต์เนาะ มีไฟ 12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับผมมีให้นะครับต่อได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะที่เสียบ USB นะเนี่ยสายต่อ Apple CarPlay Android Auto เสียบตรงนี้ได้เลยเนาะ นะครับก็จะแสดงผล แทน โทรศัพท์เราได้เนาะนะครับผมส่วนคอนโซลการยกสูงนะครับหรูหราอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นลายไม้หินอ่อนด้วยอันนี้ผมชอบมากๆนะลายไม้หินอ่อน สีแบบนี้สวยสวยกว่านะสำหรับผมนะ นะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบปัด change เกียร์ได้นะตบเข้าหาตัวเป็นเกียร์ S เนี่ยครับสามารถ change ที่หัวเกียร์ก็ได้นะครับหรืออย่างที่บอกนะครับบวกลบที่ paddle shift ก็ได้เลยนะครับผมมีให้นะครับผมส่วนโหมดการขับขี่นะครับผมมีให้4โหมดเลยนะครับผม Eco Mode นะครับมีให้นะครับสำหรับประหยัดนะวิ่งในเมืองนะครับรถติดติดอันนี้เราไม่ต้องการความเร็วมากแล้วก็กด Eco Mode นะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับ หรือว่าจะขับปกติก็จะเป็น normal mode จะซิ่งหน่อยก็โหมดสปอร์ตไปเลยนะครับจะเซ็ตช่วงล่างให้ขับสนุกขึ้นด้วยนะครับผม แล้วถ้าเกิดจะวิ่งในหมู่บ้านนะครับระยะทางไม่ไกลมากก็กด EV Mode ก็ได้นะครับเครื่องยนต์จะได้ไม่ต้องติดนะครับวิ่งด้วย แบตเตอรี่ไฟฟ้าได้เลยนะครับผม แล้วก็มี auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามีให้นะครับที่วางแก้วนี่ผมบอกเลยว่าใหญ่มากนะ ที่วางแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแก้วเยติยังได้คนซื้ออเมซอนไปไหนมาไหนก็วางแก้วได้เต็มที่เลยนะครับขนาดแก้วใหญ่แล้วก็มีที่ดันนะครับ จะได้ไม่โคลงเคงเนาะแก้วจะได้ไม่หล่นไม่ล้มเนาะ นะครับส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นบุนุ่มนะครับ soft touch ทั้งหมดนะ นิ่มนวลหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลายหินอ่อนอีกแล้วนะโอ้สวยๆหรูหรานะครับไฟ ambient light มีให้นะครับเป็นสีฟ้าเนาะสวยๆเนาะ นะครับตรงนี้ก็เป็นบุนุ่มเช่นกันนะครับหรูหรานะครับ นะครับขึ้นมาหน่อยก็จะเห็นอยู่เลยนี่คือ กระจกมองหลังเป็นแบบออโต้นะตัดแสงออโต้ให้นะครับผมแล้วก็มีกล้องนะครับ บันทึกหน้าด้านหน้าให้นะครับผมนะครับส่วนใน ส่วนของซันรูฟเนาะก็จะควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับ ควบคุมตรงนี้ได้เลยเนี่ยกดเปิดซันรูฟได้เลยนะครับเปิดปิดซันรูฟได้แล้วก็มีไฟนะครับเป็นลายเพชรนะครับนี่ไฟ LED ลายเพชรนะเห็นไหม นะครับติดหมดนะ ติดหมดนะ นะครับผม แล้วก็ซันรูฟนะครับหรูหราแบบนี้เลยห้องโถงกว้างขวางนะ ห้องโถงก็ดูกว้างขวางมากนะครับผมมีสลูปให้สวยควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับสวยงามนะครับนี่เป็นรถเข้าใหม่นะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้สลูปอาจจะมีฝุ่นอะไรอยู่นะเดี๋ยวทำความสะอาดให้เนาะ นะครับผมก็ถือว่าภายในนี่สุดยอดจริงนะ แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเห็นไหมปรับได้นะครับผู้โดยสารตอนหลังนี่ก็สามารถปรับได้ถ้าเกิดแบบไม่มีคนนั่งหน้าอะไรเงี้ยครับ ก็ปรับได้นะ นะครับปรับได้เลยนะครับระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะ สำหรับ Camry นะครับ ออปชันคันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มมาให้แล้วนะถือว่าออปชันสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันบ้างนะ ดูห้องเครื่อง Camry Hybrid คันนี้กันนะครับผมนะครับเครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบ 2,500 ซีซีนะครับครับผมแล้วก็พ่วงกับระบบนี่ระบบไฮบริดนะครับผม ในส่วนของไฮบริดจะอยู่ตรงนี้นะชนกับเกียร์ CVT เลยนะครับผมแล้วก็มีมอเตอร์ generate ไฟให้นะครับกับไปเก็บในแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีมอเตอร์ที่ใช้ขับเคลื่อนล้อได้เลยนะครับช่วยกับเครื่องยนต์นะครับผมนี่นะครับสวยห้องเครื่องถือว่าสวยงามมากนะนี่ขนาดรถเข้าใหม่นะทุกคนผมยังไม่ได้อาจจะมีล้างเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้แบบล้างละเอียดนะครับเพราะผมเตรียมมาถ่ายคลิปเนาะนะครับโช้คยังไม่มีสนิมนะครับเม็ดอาร์คยังเดิมหมดนะครับผมคานเดิมหมดนะคานเดิมหมดเลยนะครับผม ครับสวยงามมากนะครับผมแล้วก็จุดเม็ดจุดแต้มอะไรจากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับผมนี่กล่อง ECU อยู่ตรงนี้ก็มีนะครับโช้คยังดีอยู่ส่วนโช้คค้ำนะครับผมฝากระโปรงเนาะก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผม ห้องเครื่องถือว่าครบนะครับปั๊มเบรก ABS นะครับ ยังอยู่ครบหมดนะ นะครับแล้วก็น็อตยังไม่เคยถอดนะครับ เดิมหมดนะครับสีเดิมโรงงานเลยนะครับสีเดิมโรงงานเลยนะครับจุดเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับผมสติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับมก.ยังอยู่ครบนะ ยังให้มาหมดเลยนะครับครบนะครับสีคันนี้คือเดิมๆมากๆนะครับคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมอันนี้รถสมบูรณ์มากๆอาจจะมีริ้วรอยบ้างอย่างให้ผมให้ดูตอนต้นนะครับที่ลิ้นอาจจะมีขูดมาบ้างเนาะเดี๋ยวผมทำสีให้เก็บสีให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ ครับครับผมถ้าใครสนใจนะครับ Toyota All New Camry Hybrid คันนี้นะครับปี 2019 นะครับผม มาในราคาเพียง 819,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหป้ายแดง1.6 ล้านนะเกือบ1.7 ล้านนะครับคันนี้นะครับตอนนี้เหลือเพียง 819,000 บาทนะครับใครอยากได้ส่วนลดพิเศษนะครับบอกเซลล์นัดได้เลยนะครับซื้อลอตเตอรี่1ใบมาแลกแต่ว่าส่วนลดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมยังไม่บอกนะครับผมถ้าใครสนใจโทรหาเซลล์นัดนะครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ 065-596-2297 นะครับ 065-596-2297 นะครับผม เซลล์นัดยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ